สวัสดีค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้ก็กลับมาพบกับสาวหนิงพารวยคือเก่าเนาะค่ะมื้อนี้สาวหนิงพารวยสิพาท่านผู้ชมไปติดตามแนวทางตัวเลขความฝันกับน้าหนิงเนาะค่ะค่ะก็เป็นคลิปแรกของเพิ่นในงวดวันที่ 16 พฤศจิกายน 2566 ค่ะน้าหนิงเพิ่นก็ได้ฝันค่ะท่านผู้ชมก่อนที่สิฝันเพิ่นว่าเพิ่นไปเกี่ยวเขาเนาะค่ะไปเกี่ยวเขากลับขึ้นมา ละผีนาค่ะนำมาบอกเลขเพิ่นค่ะค่ะ เข่าฝันเพิ่นเนาะค่ะและเลขที่ผีนาบอกก็คือ3โตวค่ะ และเลขตัวนั้นสิเป็นตัวใดสาวนิ้งกับบ่พลาดสาวนิ้งกับสิพาท่านผู้ชม ไปติดตามรับชมรับฟังความฝันของน้าหนิงพร้อมๆกันเนาะค่ะค่ะแต่ก่อนที่สิไปฟังความฝันของน้าหนิงสาวนิ้งขอฝากท่านผู้ชม กดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้กับสาวหนิงพารวยนำในเด้อค่ะค่ะ เพื่อเป็นการบ่เสียเวลากลับไปรับชมรับฟังความฝันของน้าหนิงพร้อมๆกันกับสาวหนิงเลยค่ะไปค่ะ
ครับสวัสดีครับน้าหนิงสวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
สัวัสดีครับ
บ
สวัสดีค่ะน้าหนิงค่ะ
น้าหนิงครับสวัสดีครับ
ครับขอมหน้าขอมตาเนาะครับน้าหนิงเนาะเพิ่นว่ามันมาแต่เกี่ยวเขาที่บ่ครับน้าหนิง
จ้า จ้ามาแต่เกี่ยวข้าว
ครับผม
ฮ้อนหลายนี่
ฮ้อนหลายเนาะครับเนาะเปิดหน้าก็ได้ครับแล้วแต่สะดวก
บ่เปิดดอก
บ่เปิดก็บ่เป็นหยังเนาะครับท่านผู้ชมเนาะเพิ่นมาแต่เกี่ยวเขาครับ
<laughs> จ้า
เว้าสู่ FC ฟังหน่อยครับคือเฮี้ยนคักแท้น้าหนิงเป็นแนวใดครับเรื่องราว
อันก่อนสิไปเกี่ยวข้าว
ครับ
ก็ไหว้เจ้าที่เจ้าทางนี่ล่ะก่อนลงสิไปเกี่ยวข้าวเอาไก่เอาเหล้าไปไหว้นี่ล่ะ
โอ้เสียงรถเสียงรถอิหยังก่อครับอิหยังก่อครับ
เพิ่นก็ ก่อนสิไปเกี่ยวข้าวก่อนสิลงเกี่ยวข้าวเนาะเราก็ไปไหว้เจ้าที่เจ้าทางเจ้าไร่เจ้านาก็เอาไก่เอาเหล้าไปไหว้เพิ่น
ครับผม เลี้ยงเพิ่นเนาะครับเนาะ
แม่นจ้ะ บ้านนี้ขึ้นมายามมื้อแลงเราขึ้นมาเรามาแต่เกี่ยวข้าวเรามานอนเนาะ
ครับ
ก็ฝันเห็นเจ้าที่
ครับ
ฝันว่าเพิ่นมาบอกเลขตอนไปไหว้ก็ขอเลขเพิ่น
โอ้ขอเพิ่นนำตอนบ่ายนั่น
จ้ะ
เจ้าที่เจ้าทางเจ้าให้เจ้าหน้านี่เป็นผู้ชายหรือผู้หญิงครับ
ผู้ชายผู้ชายตัวจ่อยๆดำๆดอก
จ้อยๆดำๆ
แม่น
โอ้ครับครับ ผีหน้าผีตาแหกเนาะ
แม่น
เจ้าที่เจ้าทางเพิ่นรักสมรักษาหน้าเฮานี่ล่ะเนาะ
แม่น
ครับ แนวไหนอีกครับบัดนี้
เพิ่นก็มาเข้าฝันเพิ่นมาบอกว่าซื้อเอาเด้อเลข025ว่าซั่น
025
แม่นงวดสิมานี่ล่ะว่าซั่น
อุ้ยขนจริงลูกหยาบๆเลย025ครับ สองตัวละครับบาทนี้
สองตัวก็25นี่ล่ะ
โอ้ตัดเอาครับ
แม่นตัดเอา
ตัดเอาเนาะครับเนาะ
จ้า
ใจจอยที่บ่ครับ
จ่อยๆดำๆ
ใจจอยดำๆครับ มาดึงขาบ่หรือบ่ได้ดึงได้เห็นเลย
บ่ได้มาดึงมายืนอยู่ข้างๆนะมาบอกมาแบบว่าคลับคล้ายคลับคลานะมากึ่งฝันกึ่งตื่นนี่นะ
ครับบ้านเลขที่นาหนิงเท่าใดครับนี่
52
นั่นโอ้ยตรงกันเลย บ้านเลขที่52อายุล่ะครับ
อายุ42
42ปีเนาะครับท่านผู้ชมเอาคันถามมักอายุของนาหนิงหรือว่า
แม่น
ตัวเลขที่เพิ่นบอกจะ052เนาะ
แม่นจ้ะ025
025
แม่น
โอ้ครับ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  ขอให้มีโชคใหญ่เนาะน้าหนิง
จ้า
เพิ่นเคยมาบอกจักเทื่อบ่ล่ะครับเคยบอกถือจักเทื่อบ่ล่ะ
เคย ถือกหลายเที่ยอยู่
ครับผม เคยขอเพิ่นอยู่เนาะ
แม่น
ครับผม เอาแนวทางดีๆครับงวดวันที่16พฤศจิกายนพศ2566ครับเบ้าท่องพูนถามหยังครับ
แล้วแมวนี่ มาเข้าฝันอีกบ่ครับทุกมื้อนี้
แมวบ่
แมวที่ ว่าเพิ่นมาเข้าฝันที่ตายไปแล้วงวดก่อนๆนะครับ
แมวที่ตายไปแล้วงวดก่อนๆเนาะเคยบอกเลขถือครับ
เพิ่นมาจักเที่ยบ่ครับทุกมื้อนี้
อันฝันเห็นอยู่ค่ะฝันเห็น
ครับ
ฝันเห็นอยู่เนาะ
แต่ว่าเพิ่นบ่ได้มาบอกเลขนะ
อืม
โอ้
ฝัน
ครับ
ครับ
เกี่ยวเพิ่นนะ
ครับ
ครับ
แต่ว่า04นี่ก็ยังมักอยู่ได้04เลขเพิ่น
04เลขเพิ่นก็กันไว้ลองเบิ่งเนาะครับ
04
เลข3ตัว2ตัวครับกับ นาหนิงครับ FC เนาะลองเอาไปซื้อลอตเตอรี่ลองเบิ่งครับมีหยังเพิ่มเติมอีกครับ
บ่มีจ้ะ
บ่มีอุ้ยขอบคุณหลายๆครับนาหนิงขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณ
ขอบคุณครับ
ครับผม
ขอบคุณค่ะนานิงค่ะก็มาสรุปแนวทางตัวเลขความฝันของนานิงค่ะนานิงเพิ่นก็ได้ฝันเนาะค่ะเพิ่นฝันว่าผีหน้าเพิ่นค่ะมาบอกเลขค่ะ3โตค่ะเลขที่ผีหน้ามาบอกก็คือ025
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
025ค่ะเลข2โตค่ะเลขแมวเพิ่นบ่ทันทิมค่ะท่านผู้ชมเลขแมวเพิ่นของงวดที่แล้วเนาะค่ะ นานิงเพิ่นก็ยังตามคือเก่าเพิ่นว่า04ค่ะ04ค่ะค่ะแล้วเลข2โตที่ผีหน้ามาบอกค่ะก็คือ2525ค่ะ เลขอายุของนานิงค่ะ42ปีเนาะค่ะ42ปีค่ะ นี่ก็เป็นแนวทางตัวเลขความฝันของนานิงที่เพิ่นให้กับท่านผู้ชมทางบ้านได้รับชมรับฟังก็ขอให้มีโชคมีลาภได้รางวัลใหญ่กับนานิงเบิดสุขูสุคนค่ะในงวดวันที่16พฤศจิกายน2566ค่ะค่ะ อย่าลืมตัดเด้อค่ะท่านผู้ชมอย่าลืมตัดอย่าลืมกลับอย่าลืมหมุนค่ะ กันผาดเนาะค่ะค่ะสำหรับคลิปนี้สาวนิ้งก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปของสาวหนิงพารวยจงมีแต่ความสุขความเจริญสุขภาพร่างกายแข็งแรงอายุมั่นขวัญยืนมีโชคมีลาภเฮ่งเฮ่งหมานหมานปังปังร่ำรวยร่ำรวยถูกหวยสุขูสุคนเด้อค่ะเด้อค่ะสุดท้ายนี้สาวหนิงก็ขอฝากท่านผู้ชมกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับสาวหนิงพารวยได้เฮ็ดคลิปดีๆมาให้กับท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังต่อไปค่ะขอบคุณค่ะ